ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto ช่องที่นำเสนอข้อมูลเชิงลึกรีวิวและสเปคของเทคโนโลยียานยนต์และยุทโธปกรณ์ทางทหารล้ำสมัยจากทั่วโลก สำหรับวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในอากาศยานไร้คนขับที่ล้ำหน้าที่สุดแห่งอนาคตใกล้ นั่นคือโดรนรอเรือบอใบไม้ 2025 General Atomics Avenger หรือที่รู้จักกันในชื่อ Predator C ซึ่งได้รับการพัฒนาให้ผสมผสานระหว่างความล่องหน ความแม่นยำ และระบบ AI ขั้นสูงในการปฏิบัติภารกิจทางอากาศ General Atomics Avenger รุ่นปี 2025 ได้รับการออกแบบโดยคำนึงถึงคุณสมบัติล่องหนเป็นหลัก ตัวเครื่องใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาผิวเรียบเนียน และมีช่องบรรทุกอาวุธแบบซ่อนภายใน เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ข้าศึก โดรนลำนี้สามารถปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่มีการป้องกันหนาแน่นได้โดยไม่ถูกตรวจจับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญในสงครามยุคใหม่ ในรุ่นปี 2025 ได้มีการติดตั้งระบบปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูง สามารถตัดสินใจและวางแผนการบินด้วยตนเอง ลดภาระของผู้ควบคุมจากระยะไกลระบบสามารถจดจำเป้าหมายวางเส้นทางและประเมินสถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ ทั้งยังเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินรบหรือโดรนลำอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านขุมพลัง อเวนเจอร์ 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ที่ทรงประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทำความเร็วได้เกิน 400 นอต และบินได้สูงกว่า 50,000 ฟุตระยะเวลาการบินต่อเนื่องสูงสุดถึง 20 ชั่วโมง เพิ่มศักยภาพในการลาดตระเวนและการโจมตีทางอากาศให้กว้างขวางยิ่งขึ้น ความสามารถในการบรรทุกอาวุธเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญของโดรนลำนี้ โดยสามารถติดตั้งอาวุธได้ทั้งภายในและภายนอกลำ เช่นระเบิดนำวิถีขนาดเล็กจรวดโจมตีภาคพื้นดิน และยังสามารถปรับแต่งให้ติดตั้งอุปกรณ์ลาดตระเวนเชิงภาพ และเรดาร์ความละเอียดสูง รวมไปถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ Avenger 2025 ยังถูกออกแบบให้รองรับการอัปเกรดในอนาคตด้วยสถาปัตยกรรมแบบโมดูลาร์ เปิดโอกาสให้สามารถปรับเปลี่ยนระบบซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ได้อย่างสะดวก เพื่อให้พร้อมต่อสู้กับภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไป และสามารถเชื่อมต่อกับระบบพันธมิตรทางทหารในระดับสากล เมื่อมองในเชิงกลยุทธ์ อเวนเจอร์รุ่นใหม่นี้เป็นตัวแทนของทิศทางที่กองทัพทั่วโลกกำลังมุ่งไป นั่นคือการพึ่งพาเทคโนโลยีไร้คนขับมากขึ้น โดยเน้นการปฏิบัติภารกิจที่มีความเสี่ยงสูงโดยไม่ต้องส่งนักบินขึ้นไปเอง และยังคงไว้ซึ่งขีดความสามารถในการต่อสู้ที่รุนแรงและแม่นยำ General Atomics Avenger ปี 2025 ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีใหม่แต่เป็นจุดเปลี่ยนของยุทธศาสตร์การครองอากาศในอนาคต ท่ามกลางสมรภูมิที่ซับซ้อนและการป้องกันที่รัดกุม โดรนลำนี้คือคำตอบขององค์การปฏิบัติการแบบใหม่ที่รวดเร็ว เงียบและแม่นยำ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรีวิวโดรนรบ General Atomics Avenger รุ่นปี 2025 หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากติดตามเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์ล้ำสมัยจากทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม WKP Auto เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเราในครั้งต่อไป